ให้ไปพบร้อยเวร ผมก็เลยไปหาร้อยเวร ครับก็ให้การไว้เบื้องต้นว่าไทม์ไลน์เราอยู่ไหนอยู่ไหน แค่นั้นครับ
แล้วตำรวจเขาไม่เชื่อไทม์ไลน์เราเหรอคะไม่เชื่อพยานหลักฐานที่อยู่เราเหรอคะทำไมเขายังแจ้ง ข้อหาเรา
ตรงนั้นมันอยู่ที่เขาผมก็ไม่รู้เขาเหมือนกันครับตรงนั้น
แต่เรายื่นพยานหลักฐานที่เรามี
ใช่ใช่ตอนนั้นผมก็บอกไทม์ไลน์ผมว่า เวลานี้ผมอยู่นี่นะเวลานี้อยู่นี่นะ ผมไม่บอกก็เลยว่าผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจตามที่ชาวบ้านเขาลือ ว่าผมคนนี้แหละที่เขาลือกัน ผมมาแสดงตัวตน ว่าผมไม่ได้ทำก็บอกร้อยเวรเขาไปอย่างนั้นครับ
แต่สรุปเขาแจ้งข้อหาเรา
ครับตอนนี้มีใบแจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้ต้องหา ไม่ใช่ว่าผู้ถูกกล่าวหานะ ว่าเป็นผู้ต้องหาเลยครับ
แล้วทำไมพี่ประสานถึงคิดว่าการ กุเรื่องใส่ร้ายครั้งเนี้ยเกี่ยวข้องกับหวยที่พี่ถูกอะคะ
มันโดยความรู้สึกมันประติดประต่อเรื่องราวได้ว่ามันน่าจะเป็นประมาณนั้น
เขามาเรี่ยไรเงินเราเหรอ
ไม่ครับมันไม่ขนาดนั้นแต่เราผมดูจากไทม์ไลน์ของพวกเขาที่เขากล่าวหาผมเนี่ย ผมนึกแล้วว่าเด็กพวกนี้มันจะคิดใส่ร้ายผมไม่ได้ มันต้องมีคนอยู่ข้างหลัง เพราะว่าพื้นเพเด็กพวกนี้มันไม่น่าจะคิดเรื่องใส่ร้ายคนได้ มันต้องมีผู้ใหญ่สักคนหนึ่งที่จะคิดเรื่องแบบนี้ได้ และชักใยให้พวกนี้พูด ครับ ที่ผมปฏิติดประต่อเรื่องราวได้นะไล่ทีละ step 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 เงี้ย
หลังเกิดเรื่องเราเคยคุยกับเขาไหมครับ
กับญาติคนเสียชีวิตใช่ไหมครับวันแรกที่ผมลงไปที่บ้าน ก็แวะไปถามกับญาติพี่น้องเขาว่าไหนได้ข่าวว่าน้องไปแจ้งความว่าพี่ทำร้ายน้อง จริงไหมใครคนแจ้งเขาก็ออกพูดประมาณว่าหนูไม่รู้ให้พี่ไปถามผู้ใหญ่บ้าน กับตำรวจ ตอนนี้หนูไม่รู้เขาพูดอย่างนี้ครับ
ผมไม่ดูหลักฐาน
ครับ
นี่เป็นหลักฐานที่ ประสาทเนี่ยเคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ วันที่ 17 มกราคมนะ แล้วก็เราก็มีภาพยืนยันว่า เราได้ถูกลอตเตอรี่ นะครับจากกองสลากแล้วก็มีภาพ รับเงินเดี๋ยวถ่ายได้นะครับ เนี่ยก็คือไปรับเงินที่กองสลาก เดี๋ยวผมให้ดูไทม์ไลน์ ว่าทำไมเราถึงมั่นใจว่า ประสาทไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ อันนี้เป็นเคสเช็คนะครับที่รับรางวัลที่1มา วันที่ 19 ธันวา นะครับ อันนี้เป็น license plate ของรถที่ประสาท ไป สังขะไปงานศพ ที่ภูนทรายสังขะจังหวัดสุรินทร์
เป็นอะไรคะ GPS รถเหรอคะ
เป็น license plate ที่ ด่านนะครับ
อ๋อ
ของปักธงชัยแล้วก็วังน้ำเขียวเนี่ย นะครับได้ยืนยันว่า วันที่ 19 เนี่ยนะครับเวลา บ่ายโมง 44เนี่ย ปราสาทอยู่ที่ปักธงชัย นะครับอยู่ที่ปักธงชัย
9 มกรา
19 ธันวาครับ
19 ธันวา
ธันวา
64เวลา บ่ายโมง 44เนี่ย ปราสาทอยู่ที่ปักธงชัย แล้วก็มีจุดหนึ่งนะครับ ก็คือ
ปลายทาง
ตัวนี้มันจะบอกหมด นะแล้วก็เริ่มออกจาก ที่ สังขะเนี่ยที่หมู่บ้านเนี่ย เวลา 12.30 แล้วก็มีการไปแวะปั๊มน้ำมัน2ปั๊ม นะครับปั๊มปตท.นะ
ของอำเภอปราสาท
ของอำเภอปราสาทแล้วก็
อำเภอปักธงชัย
อำเภอปักธงชัยซึ่ง อันนี้เป็นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์แล้วนะครับโดย เจ้าหน้าที่ของ นะครับทางหลวง นะ นี่เป็น license plate นะครับที่มีการ ชี้ชัดได้ว่า รถของปราสาทเนี่ยผ่านด่าน ที่มี license plate วันไหนวันไหนซึ่งอันนี้คือยืนยันได้เลยว่าวันที่ 19 นะครับซึ่งเดี๋ยวให้ผมให้ดูภาพเต็ม
ครับ
นะให้ดูภาพเต็มนั่นคือ ระบุชัดเจนนะ นี่คือ license plate ที่ระบุชัดเจน ดังนั้นเนี่ย ที่เขากล่าวหาว่าปราสาทเนี่ยไปทำร้ายร่างกายเนี่ย ช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมงเนี่ย จึงไม่เป็นความจริง นะครับเพราะปราสาทออกจากที่นั่นมาเที่ยงครึ่ง นะครับแล้วก็มาถึงปักธงชัยเนี่ยบ่ายโมง 44แล้วเขาบอกบ่าย 2เนี่ยปราสาทไปทำร้ายร่างกายนี่จึงปราสาทนี่เป็นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันได้เลยว่าปราสาทไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ เรามีพยานบุคคล นะครับพยานบุคคลที่ยืนยันได้นะครับว่า ใครทำอะไรบ้างนะครับนี่ก็คือเป็นบัญชีรายชื่อพยานที่ผมนำมามอบให้กองปราบปรามแล้วก็ อันนี้นะครับเป็นบ้าน ตรงข้ามที่มีการเกิดเหตุ